เวลา หกนาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตรงกับวันแรม สิบสาม ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู คุณพ่ออเนกเมฆวัฒนา เป็นเถ้าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวนำขบวนขันหมากนักร้องดัง สมาชิกวงดนตรีเพื่อชีวิต นามอุโคตที่แห่มาถึงหน้าบ้านเจ้าสาวผู้เป็นดาราสาวชื่อดัง ในซอยอาภาภิรม ถนนรัชดาภิเษกโดยมีคุณพ่อผลศิลาพันธ์ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาว พร้อมด้วยเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิง ร่วมเป็นเจ้าภาพรอรับขันหมากอย่างชื่นมื่น พิธีมั่นและแต่งงานผ่านไปอย่างอบอุ่น งานเลี้ยงช่วงค่ำก็มาถึงที่ห้องรีเจนซี่ โรงแรมโอเรียนเต็ล คราคร่ำไปด้วยแขกเหรื่อและสื่อมวลชน หลังจากเจ้าบ่าวให้สัมภาษณ์จบลง เจ้าสาวป้ายแดงให้สัมภาษณ์ทั้งเขินอาย ด้วยน้ำเสียงที่บอกความในใจของเธออย่างสุดซึ้ง วันนี้คือวันที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิตเลยล่ะค่ะ ราตรีแห่งความแช่มชื่นได้ผ่านพ้นไป ไม่มีใครคาดคิดว่าหลังจากให้สัมภาษณ์ในวันนั้นอีก สิบเจ็ด ปีต่อมา รักของทั้งคู่จะจบลงตรงคำว่าอย่าร้าง เจ้าบ่าวในวันนั้นคือ รี่ เทียรี่สุทธิยงเมฆพัฒนา นักร้องดังหนึ่งในสมาชิกวงดนตรีเพื่อชีวิตชื่อก้อง คาราบาว ส่วนเจ้าสาว ผู้เด่นสกาวดุจดาราบนท้องฟ้าก็คือ จุ๋มอุทุมพรศิลาพันธ์ ดารานักแสดงสาวชื่อดัง อุทุมพรศิลาพันธ์ชื่อเล่นว่าจุ๋ม เกิดเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ตรงกับขึ้นเก้าค่ำเดือน สิบสอง ปีระกา เป็นนักแสดงชาวไทยที่มีผลงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงปัจจุบัน โดยเล่นหนังโทรทัศน์เรื่องแรก เรื่องแก้วนพเก้า ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ออกอากาศทางช่องเจ็ด ของดาราฟิล์ม หรือดาราวิดีโอในปัจจุบัน ในเรื่องนี้จุ๋มอุทุมพร รับบทเพชรแท้ แก้วนพเก้า เก้าสาวทั้งเก้าคน เก้าชีวิตอลวน เก้าคน เก้าจิตใจจากนั้นเธอก็มีผลงานต่อเนื่องเข้ามาเรื่อยๆ เช่น รับบทเป็นกล่องเพชรในเรื่องแม่ไม้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ออกอากาศทางช่องเก้า รับบทจันสุดาในเรื่องแก้วหน้าม้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ออกอากาศทางช่องเจ็ด รับบทบรรวิสาในเรื่องที่วาหวาม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ออกอากาศทางช่องห้า ประชันบทกับพระเอกนายพรานรูปงามทรงสมาร์ท ชนะศรีอุบล รับบทประภัยในเรื่องสี่แผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ออกอากาศทางช่องห้า เป็นต้นจุ๋มอุทุมพรได้มีโอกาสเล่นหนังเรื่องแรก คือเรื่องผึ้งแตกรังในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในฐานะนักแสดงสมทบ สรพงษ์ชาตรีไกรสอนแสงอนันต์ และนวรัตน์ยุคตนันนำแสดง จากนั้นก็มีเรื่องนักสืบฮาร์ดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทูลหิรัญทรัพย์และจารุณีสุขสวัสดิ์นำแสดง เรื่องเลดี้ฝรั่งดอง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จารุณีสุขสวัสดิ์และพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นำแสดง เรื่องรักของปรัชนี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เรื่องนี้เธอประกบกับสรพงษ์ชาตรีและอัศวินรัตนประชาผลงานส่วนใหญ่ของจุ๋มอุทุมพรเป็นงานละครโทรทัศน์ เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวที่งานชุกคนหนึ่งทำให้เธอไม่สามารถปลีกเวลาไปถ่ายหนังได้ จึงมีผลงานเล่นหนังไม่กี่เรื่อง เธอจึงมุ่งมาที่งานละครโทรทัศน์อย่างเต็มตัว ผลงานละครที่สร้างชื่อให้กับเธอก็คือเรื่อง บันทึกรักพิมพ์ชวี ปี สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ออกอากาศทางช่อง เจ็ด โดยเธอรับบทเป็นพิมพ์ชวี เรื่องเก้าอี้ขาวในห้องแดง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ของผู้จัดจิ๋มมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชออกอากาศทางช่อง สาม จุ๋มอุทุมพรอยู่ในวงการเกือบ ห้าสิบ ปี มีผลงานทั้งหนังและละคร หนังสั้นและซิทคอม ผู้ชมแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลาย ต่างให้การยอมรับในฝีมือ เธอได้รับรางวัลทีวีตุ๊กตาทองมหาชน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สาขาผู้แสดงยอดนิยมที่หนึ่ง ฝ่ายหญิง จากละครเรื่องไม่เคยมีใครรักฉันจริง ออกอากาศทางช่อง ห้า รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สาขานักแสดงผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น จุ๋มอุทุมพรศิลาพันธ์ สมรสกับเทียรี่เมฆวัฒนา เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีบุตรธิดาร่วมกันสองคน เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง คือเจนเมฆขลา กับเจสซี่ เมฆ เมฆวัฒนา ก่อนทั้งสองจะหย่าร้างกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบัน คุณจุ๋มอุทุมพรศิลาพันธ์ ประกอบธุรกิจส่วนตัว และรับงานแสดงละครอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีผลงานละครทางช่องวัน เรื่องมณีพยาบาท รับบทเป็นรัตนา หากเปรียบชีวิตในแต่ละวันเป็นลูกเต๋า หมายเลขหนึ่งคือสุขระดับต่ำสุด หมายเลขหกคือสุขระดับสูงสุด โอกาสที่จะทอดให้ได้สุขสูงสุดในหนึ่งวันนั้น มีเพียงหนึ่งในหก โอกาสที่จะทอดได้หกทุกวัน เป็นเวลาเต็มหนึ่งปี ต่ำกว่านั้นมาก และต่ำลงไปอีก หากคาดหวังว่าจะสุขทุกวันที่เหลือในชีวิต ชีวิตในแต่ละวันไม่เหมือนกัน นี่คือเสน่ห์ของการใช้ชีวิต คือสุขปนทุกข์ เวลาสุขอย่าลืมทุกข์ เวลาทุกข์อย่าลืมสุข หากเราใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันนั้นก็จัดว่าเป็นวันที่ดี อย่างนักแสดงฉายาสาว สองพัน ปีคนนี้ ที่กำลังมีความสุขกับเส้นทางชีวิตและความรักที่เธอเลือก จุ๋มอุทุมพรศิลาพันธ์ ขอให้มีความสุขมากมายครับ